กันนะ นึกว่าคุณลุงไม่ชอบม่อนซะอีก ทำไมคิดแบบนั้น ก็คุณลุงอะชอบเอาแต่เงียบ บางทีก็เหมือนชอบ บางทีก็ไม่ใช่ ทำให้ม่อนอะสับสนไปหมดแล้ว ขอโทษ มันก็แค่หงุดหงิดเวลาที่มีคนมาเข้าใกล้เธอ หึงเหรอครับ ไม่น่าถามนะ แสดงว่าที่เงียบใส่บ่อยๆ นี่คือรวมทุกอารมณ์เลยใช่ไหมครับ โกรธก็เงียบ งอนก็เงียบ หึงก็เงียบ เพราะเธอนั่นแหละ มองไม่ออกเลยนะครับว่ารักมาก แต่ม่อนก็รักคุณลุงมากเหมือนกันนะ ขอบคุณที่ช่วยทำให้ความฝันของม่อนเนี่ย มาไกลได้ถึงขนาดนี้นะครับ อย่าทำหน้าแบบนั้น งั้นทำแบบนี้ได้ไหม ขอบคุณนะครับสำหรับทุกอย่าง เธอนี่มัน